รถพิเศษสินค้าห่อวัตถุขบวนที่ 985 นะครับกำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่ง ขบวนนี้นะครับไม่ได้หยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ จะรับแต่ สินค้าสัมภาระเท่านั้นนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่รฟท.เปิดให้บริการแบบนี้นะครับ ตามความต้องการของฝ่ายโดยสารที่ช่วงนี้ มีผู้โดยสารเดินทางน้อยนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล แต่ก็ยังมีความต้องการของสินค้าขึ้นลงอยู่ ก็มีการเปิดอนุมัติเดินรถขบวน 985 986 นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลก เพื่อทำการรับส่ง สินค้าและสัมภาระโดยเฉพาะ วันนี้ก็วันแรกนะครับ เพิ่งมีการอนุมัติคำสั่งเป็นทางการเมื่อวาน ผู้โดยสารหลายๆท่านยังไม่รู้ข่าวนะครับ ผู้ใช้บริการยังไม่ค่อยรู้ข่าว มีบางส่วนที่รู้ครับ รถนะครับจะเน้นรถสัมภาระนะครับ มีบพคันหนึ่งแล้วก็ ชั้น3เป็นรถขนสินค้านะครับ รถโถง 6 คันนะครับคันสุดท้ายก็จะเป็นรถนอนแอร์ ก็มีกำหนดจอด Banpong 10 นาทีนะครับเพื่อให้ขนสัมภาระกันได้เต็มที่เลย เองนำการค้นสินค้าขึ้นอยู่นะครับ ขนได้เรื่อยๆไม่รีบนะครับวันนี้ ทำกำหนดเวลามาเพื่อการจอดรับส่ง สัมภาระโดยเฉพาะนะครับไม่ เน้นผู้โดยสารนะครับเลยไม่ต้องรีบทำเวลามาก ก็ได้ดีเซลฮิตาชิ4504ทำขบวนมานะ จอดได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ตามกำหนดเวลาที่คำนวณไว้เลย วันแรกอาจจะขลุกขลักอยู่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอีกก้าวดีๆที่น่าสนใจนะครับ ที่การรถไฟได้เปิด รถพิเศษสำหรับ ไว้วิ่งรับส่งสัมภาระอย่างเดียวนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยและผมเชื่อว่า หลายท่านเห็นด้วยนะครับ เนื่องจาก มีผู้มาใช้บริการขนส่งกับทางรถไฟเนี่ย เป็นปริมาณไม่น้อยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งให้รฟท.นะครับ แล้วก็เป็น อีกเรื่องนะครับที่ให้บริการประชาชนทั่วไป เพราะว่ารถไฟนี่สามารถ รับส่งสินค้าชิ้นใหญ่ๆได้ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ อย่างขบวนนี้ออก ต้นทาง ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งเดี๋ยวผม จำเวลาอาจจะผิดนะแต่ไม่ใช่เที่ยงก็เที่ยงครึ่งนี่ก็ออกจากกรุงเทพ ถึงสุไหงโกลกก็เป็นเที่ยงของอีกวันนะครับ ก็1คืนก็สามารถวิ่งส่งของได้ถึง ปลายทางสุไหงโกลกเลย ก็ถือว่าเป็นขนส่งที่มีความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ขนส่งชิ้นใหญ่ได้ ถ้าวิ่งแบบนี้นะครับก็จะ ดึงดูดแล้วก็สะดวกกว่า เพราะแต่ก่อนนี้ก็คือจะรวมกับรถโดยสาร ก็ทำให้รถโดยสารต้องล่าช้านะครับ เนื่องจากขนส่งสินค้าและสัมภาระกันนาน แต่ก็เป็นรายได้นะครับ แล้วก็เป็นการบริการประชาชนที่มีความจำเป็นต้องส่งสินค้าหรือประกอบธุรกิจด้วย ฉะนั้น ก็เป็นการดีนะครับที่การรถไฟได้ เดินรถ สินค้าแยกออกมาโดยเฉพาะ ก็จะทำให้หลาย ๆ อย่างสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ มากกว่านี้นะครับ โดยขบวนนี้นะครับในเบื้องต้นการทดลองจะทดลอง เป็นเวลาประมาณ 1 เดือนก่อน แล้วก็วิ่งวันเว้นวันนะ ก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับว่าจะมีการ ให้วิ่งถาวรไหมหรือมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมยังไง